สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้ติดตั้งชุด ปั๊ม submerse นะครับผมชุดปั๊ม submerse ปั๊มหัวโค้งขนาด3แรงนะครับผม เซตนี้จะติดทั้งหมด3ชุดนะครับส่งงานให้ลูกค้าวันนี้จะเสร็จแล้วนะครับผมเอินฝนตกด้วยนะครับที่ เขาใหญ่ปากช่องครับผม วันนี้ฝนตก พรำๆเลยนะครับ นี่ แต่น้ำก็ยังไหลอยู่นะครับผมน้ำ submerse นี้เป็นตัวบ่อ submerse นะครับ อันนี้ชุดนี้3แรงนะครับผมน้ำเต็มท่อนะครับ ตอนนี้ไอตัวกังหันหมุนเบาเลยนะครับผมไม่มีแดดครับ วันนี้ มันก็จะเป็นชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ชุดนี้จะเป็น3ชุดนะครับชุดละ9แผงนะครับผมใส่ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับผม AC/DC 2ระบบ นะครับ run มีแดดก็โซลาร์เซลล์นะครับแดดหมดกลางคืนก็ใช้ไฟฟ้านะครับผมสลับอัตโนมัตินะครับผมคนไม่ต้องมายุ่งครับใช้ระบบลูกลอยตักเข้าแทงน้ำนะครับ ตัวที่กำลังสูบอยู่นี้นะครับเดี๋ยวจะส่งอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับจะส่งขึ้นไประยะไกลบนเขานู้นนะครับบนขอบเขา ให้ดูนิดนึงครับนี่ครับ บนเขาด้านบนนู้นครับประมาณ800 เมตรนะครับผมขึ้นไปด้านบน นะครับเดี๋ยวรอเดินท่อขึ้นมานะครับตอนนี้เราติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวหน้างานจะขึ้นไปนะครับ ผมจะพาขึ้นไปดูครับผมดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตู้ control นะครับ วันนี้ฝนตก น้ำก็โอเคนะครับ งานก็สวยๆนะครับผมทำงาน มาตรฐานแข็งแรงสวยงามเลยนะครับ น้ำแรงดีเลยครับผม นะครับดันขึ้นไปด้านบนได้เลย นะครับ งานโครงสร้างสวยงามแข็งแรงเลย น้ำแรงนะครับผมนะครับ น้ำพุ่งเลยครับ ตัวนี้ สวยๆเลยนะครับ งานคุณภาพเลยนะครับ นะครับอันนี้ทีมงาน ชุดโครงสร้างนะครับผมแข็งแรงเลยครับ สวยงามเลยครับ ใช้เสาเหล็กกองหน้าสีนะครับผมกัลวาไนซ์นะครับ พ่นสีเคลือบอีกชั้นหนึ่งนะครับสวยงามเลยครับผม แข็งแรงแน่นอน งานดีงานคุณภาพเลยนะครับผมเน้นที่การคุณภาพและก็การใช้งานเลยนะครับชุดนี้ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่า ได้งานไม่ดีนะครับงานดีแน่นอน นะครับ สวยงามแข็งแรงเลยครับผมโครงสร้าง นะครับ เข้ามาข้างในครับผมดูอันนี้เทปูน นะครับสวยงามนะครับ งานปูนเราทำให้เรียบร้อยสวยงามเลยนะครับ ใส่ใจทุกงานเลยครับ น้ำแรงๆเลยนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นท่อ2นิ้วเราทดเป็นนิ้วครึ่งนะครับ เพื่อจะดันไฟระยะไกลนะครับ 800 เมตรนะครับท่อจะไม่ใหญ่มากจะไม่เล็กมากนะครับผมนิ้วครึ่งกำลังพอดีระยะ 800 เมตรนะครับเพื่อให้หน้าสัมผัสของท่อ ได้เต็มที่นะครับแรงเสียดทานก็จะน้อยลงอันนี้จะเป็นห้อง control นะครับ พาเข้าไปดูห้อง control นะครับผมนี่ นะครับชุดปั๊ม3ตัวนะครับทด control เลยครับ นี่ครับตอนนี้กำลัง run นะครับเป็น auto ทั้งหมดนะครับผมตัวนี้มีระบบลูกลอยตัดเรียบร้อยนะครับผมเซตน้ำของเรามีใช้ LV Top Sun แล้วก็ Genius นะครับ แล้วก็จะมีชุดปั๊มห้อยโครงนะครับเดิน งานให้เรียบร้อยเลยนะครับผมสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีตัวปั๊มห้อยโครงนะครับ อันนี้ดันสปริงเกอร์นะครับผมจะมีตู้ control ตรงนี้ เราจะเป็น timer control ตัวนี้ก็จะเป็น timer ควบคุมเวลานะครับ สวยงามเลยครับผม งานสวยๆนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมงานดีๆงานคุณภาพก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ขอบคุณครับ